วันเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็ยังอยู่ในเทศกาลก็ ขอให้ท่านผอ.ฟ้านะครับ หัวใจนักสู้เนี่ยที่ได้ทำบุญด้วยความจริงใจต่อสังคมและศาสนาตลอดมา แม้กระทั่ง ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยยังเป็นทุกข์ของตัวเอง อย่างเช่นน้ำท่วมนะบุกไปถึงที่น้ำท่วมเอาไปให้ถึงบ้าน แล้วก็ อีกหลายโครงการแม้กระทั่งของคณะสงฆ์เนี่ย ในเรื่องเกี่ยวการศึกษาบาลีเนี่ยก็ไปอุปถัมภ์เขาเรียกว่าส่งเสริมการศึกษาของพระธรรมของคณะสงฆ์ นอกจากนั้นยังเอื้อเฟื้อไปถึงเยาวชนโดยทุนการศึกษา ไปปูพื้นให้เด็กเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ทุกอย่างที่ท่านผอ.ฟ้าได้ทำให้กับสังคมเนี่ยก็ ผมก็ขออนุโมทนา และด้วยเดชแห่งบุญนี้เนี่ยขอให้ผอ.ฟ้าเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลก และทางธรรม นะขอให้เป็นหลักชัยของแผ่นดินไทยคนหนึ่ง ในการที่กอบกู้ศีลธรรมคืนมา เพื่อให้แผ่นดินไทยเนี่ยได้ศรีวิไลอย่างแท้จริงนะครับ ขอโอกาสนี้ขอให้ผอ.ฟ้ามีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว เพื่อจะอยู่ในการสร้างบารมีต่อไปนะครับ
เอียงเค้กและอ่านเลยค่ะ
สาธุค่ะ
ครับ
เอียงเค้กและอ่านเลยค่ะ
น้ำตาไหลตั้งแต่ดูคลิปเมื่อเช้า
จ้า
อันนี้
จ้า
อ่านเลยค่ะ
ก็แด่ผอ.ฟ้า คน ดีของพระพุทธศาสนาและสังคมสาธุค่ะ
จ้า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 
พรใดประเสริฐในสากลโลกนี้ก็ขอให้ย้อนกลับแก่พี่สองท่านเช่นกัน
นะและ
ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลุดพ้นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็มากด้วยบุญบารมีมากด้วยสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามา เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเช่นกันค่ะ
ครับครับ